กลับกันมาอีกครั้งนะครับผมสำหรับของฟรีนะครับที่ทางเกมได้แจกเนี่ยผมใส่โค้ดแล้วรับเลยคาถาสุดเท่จาก Build It Play It คาถาก็จะได้เป็นประมาณนี้เนี่ยผมหล่อหล่อเท่เลยก่อนอื่นนะผมต้องขอขอบคุณเพจ Roblox ไม่ใช่เกมด้วยผมขออนุญาตด้วยนะผมมาเลยนะครับก็จะมีอยู่2อันนะผมอันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นของฟรีอันนี้นะผมส่วนอันที่2นะผมก็จะเป็นอันนี้ครับนี่เซตนี้เลยครับผมมีทั้งหมวก wizard ดาบซามูไรใช่ไหมแล้วก็หมวกซามูไร ประมาณนี้นะผมส่วน อันนี้เนี่ยมันไม่ได้แจกฟรีนะผมอันนี้เขาเป็นการลด 50% นะครับถ้าถามว่า 50% เนี่ยมันลดเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงก็ราคาตามนี้เลยผมถ้า 50% เนาะก็จะเป็น120นะผม120ลดลงตอนนี้เหลือ60 Robux นะครับแล้วก็ดาบเนี่ยผม X Pack นะครับเหลือ125จาก250แล้วก็8 bit Samurai Helmet อยู่ที่175นะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้จัดใครยังไม่ได้อะไรเนี่ยก็สามารถไปจัดได้นะครับผมหมดเขตวันที่24นี้เท่านั้นนะครับซึ่งวันนี้ก็วันที่14เนาะประมาณนั้นแหละโอเคในส่วนของโค้ดตัวเนี้ยมันใช้ยังไงรับยังไง redeem ยังไงเนี่ยผมเห็นลิงก์ตรงนี้ไม่เอ่ยนี่แหละครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเด้งตรง map Island of Move นะครับผมตามนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลย Oh no music no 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 ปิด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 ไม่ดีโอเคพอเข้ามาตรงนี้เนี่ยผมก็จะเห็นได้ว่าเป็น map ที่แบบ ก็โอเคนะแต่คือผมสนใจแค่อีเวนต์ <laughs> สนใจแค่ของฟรี yeah ตอนนี้เนี่ยผมก็ โค้ดนะครับ ก็เอามาจากตรงเมื่อกี้เลยผมโค้ด DIY นะครับถ้าถามว่ามัน redeem ยังไงผมมาตรงนี้ผมคำว่า play it นะครับผมแล้วก็กด E หรือว่ากดที่คลิกที่มันก็ได้แต่ว่าผมจะกด E แล้วกัน มันจะมีให้2ตัวเลือกครับผม play game กับ redeem code ให้กดคำว่า redeem code แล้วก็ใส่คำว่า DIY เข้าไปครับผมเสร็จแล้วกดติ๊กถูก เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นว่า successfully แล้วก็จะขึ้น badge award ตรงนี้นะครับตามนี้เลยนะครับผมง่ายๆสั้นๆได้ใจความอูอีแค่นี้ครับผมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูคลังตัวละครของผมเลยดีกว่าโอเควาร์ปมาที่คลังตัวละครของผมนะครับตอนนี้ก็ Kinetic Staff ใช่ไหมเหอะ ก็เนี่ยผมรูปร่างก็น่าจะเดทุย รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ยผม กดไปปั๊บมันก็จะไม่ค่อยเข้ากับตัวละครผมเท่าไหร่นะเพราะว่าผมจะเซตไว้สำหรับของผมอยู่แล้ว มันก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยผมเป็นคาถาอยู่ด้านหลังเลยผมเป็นแบ็คว่างนั่นแหละนะครับ หล่อเท่แต่มันไม่เข้ากับผมว่าขอโทษ รอแบบว่ามีแบบของดำแดงแบบสีดำหรือสีแดงมาก่อนอะแบบดำขอบแดงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัด <laughs> และอีกอย่างแล้วผมไอ้เรื่องของ 8 บิตนะครับ ถ้าถามว่าทำไมผมไม่ซื้อก็คือมัน ไม่ใช่แนวผมนะครับ ก็เลยไม่รู้จะซื้อไปเพื่ออะไร ตามนั้นนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน รีลิมได้ไม่ได้ ค่อยว่ากันอีกที คอมเมนต์กันด้วย อุอีฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย thank you มากครับผม bye.